สวัสดีครับนายกครับอ่าท่านนายกอบตคนใหม่ ที่อบตศาลายานะครับผมอ่าชื่อท่านนายกอะไรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ พิทวันค่ะ พิทวันขำอาจนะคะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ
อ่านายกนกครับอ่านายกนกนี่เป็นคน ที่เกิดที่เขตศาลายานี่เลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เกิดที่นี่เลยค่ะ อยู่ที่นี่สี่สิบ
อืม
สี่สิบปี สี่สิบกว่าปีละ
อ่าแล้วจบการศึกษาที่ไหนครับ
อ่า จากราชภัฏนครปฐมค่ะ ปริญญาตรี
ปริญญาตรีราชภัฏนครปฐมใช่ไหมครับอ่ามีพี่น้องกี่คนครับ
ใช่ค่ะ อ่า สามคนค่ะ มีน้องชายสองคน นะคะ
ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อ อ่า นาทีกับมีนา แต่คนรองนาทีนี่เสียชีวิตไปนานแล้ว ก็เหลือน้องชายคนเล็กคนมีนา
อ่าบิดามารดาชื่ออะไรครับ
คุณสำอางขำอาจค่ะ กับคุณสุนันท์ขำอาจ
อ่านามสกุลขำอาจอ่าไม่ทราบว่านายกนกนี่เป็นอะไรกับคุณ ชลพาสขำอาจอดีตสสกรุงเทพครับ
เป็นหลานสาวค่ะ เป็นหลานสาวของสามี ซึ่งตอนนี้คุณอาก็อยู่ที่บ้านด้วยกัน มาอยู่ที่นี่ที่ศาลายาด้วยกันแล้ว
เหตุผลที่ทางนายกนกอ่าตัดสินใจลงสมัครเข้ารับเลือกตั้ง อบตในครั้งนี้นี่มีเหตุผลมาจาก สิ่งใดครับ
คือเราอยู่ตรงนี้มานาน เราเห็นปัญหาของท้องที่เราเนี่ยมานาน ว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วเราก็เป็นอบต.ตรงนี้มาถึง สิบสอง ปี ปัญหาในต่างๆเนี่ยบางที มันไม่ใช่ยุคของเราเนี่ย การทำงานต่างๆของเราเนี่ย มันทำได้ไม่เต็มที่ ได้ไม่สะดวก เราก็มองว่า บางทีถ้าเรามีโอกาส เราก็อยากจะลงมารับใช้ท้องที่เรา ลงมาทำงานให้ท้องถิ่นเรา
ในเมื่อวันนี้ทางนายกนกได้มีโอกาสแล้วครับผม อยากจะทำสิ่งใดเป็นสิ่งแรกเลยครับให้กับประชาชนในพื้นที่ศาลายานะครับ
สิ่งที่เราอยากทำเนี่ย น้ำไหลไฟสว่างทางต้องสะดวก และสิ่งแวดล้อมต้องดีนะคะ เพราะเท่าที่ลงเราลงหาเสียงเราลงเดินหาเสียงอยู่ตลอดเนี่ย ปัญหาที่เราเห็น ปัญหาที่เราเห็นตลอดเลยคือในเรื่องของหญ้า ขยะ แล้วในส่วนของตามหมู่บ้านต่างๆเนี่ย เขาไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ จากเรา เขาเรียกร้องแต่เพียงว่าให้เข้ามาดูแลในเรื่องของ อ่า ความสะอาดของเรื่องการลอกท่อระบายน้ำ การ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อ ฉีดพ่นยุง เนี่ยคือสิ่ง